โรงเรียนบ้านหนองพระยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองพระ ตั้งอยู่เลขที่ 180 หมู่ 16 ตำบลหนองพระ อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 สภาพชุมชน โรงเรียนบ้านหนองพระตั้งอยู่ติดถนนสายวังทองเขาทราย อยู่ทางด้านเหนือของหมู่บ้านและวัดหนองพระ และอยู่ทางทิศใต้ของศูนย์ราชการ เช่น ที่ว่าการอำเภอวังทรายพูน สถานีตำรวจอำเภอวังทรายพูน เป็นต้น ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 171 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน บริหารงานโดย นายประหยัดเจริญชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองพระ และนางสาวจิรนันท์บุญเพ็ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองพระ คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมเด่น เน้นความรู้ เชิดชูวัฒนธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจสุขภาพ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา ณรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองพระมีคุณภาพ เสริมสร้างคนดี มีความสุขตามหลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองพระเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม ตามกรอบโรงเรียนคุณธรรมสพฐ คือ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม โรงเรียนบ้านหนองพระได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองพระได้มีการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และนอกจากนี้ยังมีมาตรการป้องกันการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา อีกทั้งยังได้มีการเผยแพร่นโยบายสู่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองชุมชน และนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองพระได้จัดทำคู่มือสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีบันทึกรายงานการประชุม มีภาพดำเนินการ เช่น กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ติดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และนอกจากนี้ ยังออกตรวจประเมินร้านค้าไม่ให้จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เด็กนักเรียนเป็นต้น อีกทั้งยังได้มีการติดแทรกนโยบายให้เห็นเด่นชัดทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองพระมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น เพจ Facebook โรงเรียนบ้านหนองพระ สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อบุคคลแกนนำนักเรียน และสื่อกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองพระได้จัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และนอกจากนี้ยังได้มีการประเมินตนเองในการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองพระได้มีการสำรวจข้อมูลการบริโภคบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งยังได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตาม และได้กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามอีกด้วย มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย โรงเรียนบ้านหนองพระมีการแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งภายในและบริเวณหน้าสถานศึกษา โดยไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา มีการเฝ้าระวังโดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์ การให้ความรู้จากครูแด และการติดกล้องวงจรปิด นอกจากนี้ยังมีวารสารประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรม โรงเรียนบ้านหนองพระได้มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบ้านหนองพระได้มีการจัดทำป้ายนิเทศให้ความรู้ในเรื่องของโทษพิษภัยของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีการสอดแทรกเนื้อหาในรายวิชาต่างๆ เช่น วิชาสุขศึกษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นต้น และนอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดสื่อสารเน้นย้ำผ่านกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรมยามเช้าในสถานศึกษา การเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมครูแด และกิจกรรมครูพระสอนธรรมศึกษา เป็นต้น มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองพระมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ควบคุมบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ โดยการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างค่านิยมไม่สูบไม่ดื่ม โรงเรียนบ้านหนองพระยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันจากการปกป้องตนเอง จากการไม่สูบไม่ดื่ม และส่งเสริมให้นักเรียนรณรงค์ให้บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้บริโภคบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองพระได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเยี่ยมบ้าน โดยมีการดำเนินการเยี่ยมบ้านและสรุปการเยี่ยมบ้านทุกภาคเรียน โดยในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียน 181 คน ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียน 171 คน โรงเรียนบ้านหนองพระมีการประเมินพฤติกรรมนักเรียนเป็นรายบุคคล สามารถคัดกรองนักเรียนได้เป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ ในภาพรวมนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองพระอยู่ในกลุ่มปกติ นอกจากนี้ยังได้มีแบบคัดกรองพฤติกรรมการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักเรียน สรุปผลการคัดกรองนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองพระปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองพระมีการจัดตั้งคลินิกเสมาลักษณ์จิตสังคมบำบัด โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมาลักษณ์ มีขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมาลักษณ์ โดยทำงานร่วมกับนักเรียนแกนนำสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองพระ โดยให้คำแนะนำเบื้องต้นที่สามารถดำเนินการได้ และนอกจากนี้ยังมีการบันทึกการให้คำแนะนำและมีการรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองพระมีการจัดทำตู้เสมาลักษณ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท อีกทั้งยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์ ตู้แดงออนไลน์เสมาลักษณ์เพื่อรองรับยุคแห่งดิจิทัล นอกจากนี้ยังได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเฝ้าระวังตู้เสมาลักษณ์และมีการรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองพระได้มีนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา มีผังการดำเนินงานบำบัดรักษาผู้สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ และนอกจากนี้ยังมีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข มาตรการที่ 7 การร่วมกิจกรรมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านหนองพระได้มีกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น การเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด การแข่งกีฬาต้านภัยยาเสพติดหนองพระครับ กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดวัด กิจกรรมปลูกป่า และกิจกรรมลูกเสือพระราชทานเป็นต้น คณะครูและนักเรียนแกนนำโรงเรียนบ้านหนองพระร่วมกับผู้นำชุมชนและหน่วยงานสาธารณสุข ลงพื้นที่สำรวจร้านค้าจำนวน 10 แห่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้สถานศึกษาและในชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ เพื่อชี้แจงและสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสร้างความตระหนักรู้ โทษ และพิษภัยของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งนี้ได้ขอความร่วมมือผู้ขายให้เข้าร่วมเป็นร้านค้าปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีวัตถุประสงค์คือไม่จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียนและกลุ่มเยาวชนตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งร้านค้าทั้ง 10 แห่งได้แสดงเจตจำนงในการเข้าร่วมเป็นร้านค้าปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และยังผลักดันร่วมกับผู้นำชุมชน ในการกำหนดนโยบายสนับสนุนการดำเนินงาน บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านหนองพระร่วมกับชุมชน เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ให้ห่างไกลจากสิ่งอบายมุข และโรงเรียนบ้านหนองพระยังเป็นสถานศึกษาแห่งความหวัง ในการสร้างให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ